ด้วยความน่าตื่นเต้นของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนระดับสูงที่มาพร้อมกับความสามารถและดีไซน์ที่โดดเด่น ยังมีอะไรบางอย่างที่ผู้ใช้งานหลายคนอาจพลาดไป และนี่คือจุดที่บางคนอาจไม่ทันสังเกต นั่นคือการผสมผสานของนวัตกรรม และฟีเจอร์ขั้นสูงต่างๆของ Nubia Z80 Ultra ที่นำเสนอเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในสมรภูมิตลาดสมาร์ทโฟน ระดับบนอย่างแท้จริง เริ่มต้นที่ดีไซน์ของเครื่องรุ่นนี้ ซึ่งเป็นแบบ notchless หรือไร้รอยบากทำให้หน้าจอดูเรียบง่ายสวยงามและกว้างเต็มตามากขึ้น จอมอนิเตอร์ก็เป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่อย่างจุใจถึง 6.85 นิ้ว วัดที่สามารถแสดงผลความละเอียดสูงสุด 144 เฮิรตซ์ทำให้ภาพดูเรียบเนียน smooth สำหรับการเล่นเกม หรือการดูหนังอย่างเต็มอรรถรสนอกจากนั้น ยังมีความสามารถในการแสดงผลที่มีความละเอียดสูงสุด 1216 2688 พิกเซล ซึ่งถือเป็นรายละเอียดที่คมชัดและสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ใช้งานระดับมืออาชีพ หรือผู้ที่ชื่นชอบถ่ายภาพ และกล้องหน้าความละเอียด 16 MP ก็พร้อมที่จะเก็บภาพโมเมนต์สำคัญของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น มากไปกว่านั้น Nubia Z80 Ultra ยังมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบสำหรับการใช้งานในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง 7200 mAh ที่รองรับชาร์จเร็วสูงสุดถึง 90W ซึ่งสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลานับนาทีเท่านั้น ข้อดีของแบตเตอรี่ขนาดนี้คือช่วยให้การใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานและสะดวก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความจุนอกจากความแรงของพลังการประมวลผลและแบตเตอรี่แล้ว ยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างการทำงานแบบ Ultra WIDE ที่มีกล้องความละเอียด 50 MP เพื่อให้ ภาพถ่ายมุมกว้างที่คมชัดและสมบูรณ์แบบตลอดจนกล้อง Telephoto Periscope ที่สามารถซูมไกลได้สูงสุด 3 เท่า และความละเอียดสูงถึง 64 MP สำหรับการถ่ายภาพระยะไกลอย่างเป็นธรรมชาติ และคมชัดเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานประสิทธิภาพด้านกล้องที่หลากหลาย และตอบสนองทุกความต้องการอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษมากมายตัวอย่างเช่น การรองรับ NFC Bluetooth 6.0 USB-C 3.2 Gen 1 และ Wi-Fi 7 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ช่วยให้การเชื่อมต่อไร้สายมีความรวดเร็วและเสถียรที่สุด ส่วนการแสดงเสียงก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยี DTS X Ultra ทำให้เสียงคมชัดมีมิติและสมจริงมากขึ้น ส่วนนิสัยความทนทานก็ไม่ได้เป็นรอง เพราะ Nubia Z80 Ultra ผ่านมาตรฐาน IP68 IP69 ซึ่งเป็นการรับรองว่าสามารถกันน้ำและกันฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นตัวเครื่องยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Flat Key ที่สามารถบานพับและปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานเช่นการปรับแต่ง ให้เป็นปุ่มลัดสำหรับกล้องถ่ายภาพหรือฟังก์ชันอื่นๆ พร้อมทั้งระบบระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยี Ultrasonic ที่ช่วยลดความร้อนขณะใช้งานรวมทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างมากมายสำหรับผู้ชื่นชอบการปรับแต่งและใช้งานแบบมือโปร และในเรื่องของดีไซน์และตัวเลือกสีสันก็มีให้เลือกตามความชอบเช่นสี Black White และ Starry Night ซึ่งเป็นโทนสีพิเศษ ให้ความรู้สึกหรูหรามีระดับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกซื้อใน 2 รุ่นความจุเริ่มต้นที่ 12GB 256GB ราคาประมาณ 649 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,000 บาท ไปจนถึงรุ่นสูงสุด 16GB 1TB ซึ่งมีราคาประมาณ 899 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 29,000 บาท และที่สำคัญยังมีโปรโมชั่น Early Bird ให้สามารถจองได้ในราคาที่ถูกลงโดยมีส่วนลดประมาณ 30 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการจองล่วงหน้า และเป็นโอกาสดีที่จะได้เป็น J5 ของสมาร์ทโฟนระดับเรือธงรุ่นใหม่ก่อนใคร คำถามคือคุณคิดเห็นอย่างไรกับการผสมผสานเทคโนโลยีและดีไซน์สุดล้ำของ Nubia Z80 Ultra นี้ คุณเห็นว่ามันเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมหรือยังมีข้อควรปรับปรุงตรงไหนบ้าง ร่วมแสดงความเห็นและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย